ก็กลับมาในช่วงที่2นะ เป็นไงบ้างครับต่อโปรเจคเตอร์ได้ไหมเอ่ย โอเคขอบคุณมากก็มีตัวอย่างหนังที่พูดในช่วงแรกให้ดูกันนะครับ เรื่อง Five Broken Cameras นะ กด play ได้เลยนะครับ
أنا انولدت وعشت كل حياتي في التلال، قرية اللي واقعة بين التلال، قرية واقعة داخل الأراضي المحتلة من الضفة الغربية. هذول هم الخمس كاميرات تاعتي، كل كاميرا مرحلة في الحياة. في مرة اجى مهندس إسرائيلي يعمل حساب مشان يبنوا جدار فاصل وسط أرضنا. أول يوم انكسرت كاميرتي الأولى وكانت القباس. كل ما بصير إشي في القرية على طول بحس إنه لازم أصور.
أنا شوفي شو بيصير فينا من ورا هالتصوير ومن ورا شغل الشغلات. شوفي.
كده يا أبو محمد ما فيش هيك أرض هنا جوا الجدار من ورا.
لا ولا شيء.
ليش هيك
يا زلمة انت في بنى.
أنا بعرف إنهم بجوز يدقوا عبابي في أي دقيقة، بس راح أظل أصور. هذا بساعدني إني أواجه الحياة وأظل عايش.
ครับ
เนี่ยฮะ ก็ ถ้าเราดูเราก็จะเห็นนะฮะว่า อะไรนะ ฝีมือการถ่ายทำ ก็บ้านๆนะแต่ว่าเรื่องที่เล่าเนี่ย แต่นั่นก็เป็นปัจจัย ปัจจัยหนึ่งคือเรื่องที่เล่ามันมีความแข็งแรงโดยตัวมันเองอยู่แล้วแต่อีกอันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้แค่ว่าเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ ตัดมันแบบดื้อๆคุณสังเกตว่าเขาจะใช้เสียง เยอะมาก เสียงมันไม่ใช่เสียงแบบว่า คุณไปถ่ายจริงไอ้เสียงปืนที่ทหารยิงมันไม่ใช่เสียงนี้หรอกมันก็คือเสียงที่ถูกปรุงขึ้นมา เสียง ดนตรีประกอบในบางช่วงนั่นก็คือสิ่งที่เขาเข้า ใช้เข้ามาเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ การดูของคนมีความ สนุกชวนติดตามมากขึ้น
หาดูตัวเต็มได้ใน YouTube นะครับ ก็ช่วงแรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องแบบเทคนิคกระบวนการอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหลังก็เลยอยากจะถามเผื่อคนที่อยากจะยึด การทำสารคดีเนี่ยเป็นสรณะเลยอะไรอย่างเงี้ย เลยอยากถามพี่บุ๋มครับว่าการเลือกทำหนังสารคดีซึ่งมีน้อยในประเทศไทยเนี่ยฮะมันอยู่ได้จริงไหมครับ
คือณวันนี้คนทำมันมีน้อยนะต้องบอกว่าการอยู่ได้เนี่ย น่า จะดีกว่าหนังเล่าเรื่องด้วยซ้ำไป <laughs> เมื่อ สัก อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วมันมีโอกาสเจอ คุณปรัชญาปิ่นแก้ว ขนาดระดับนั้นเขายัง บ่น ท้อด้วยว่าอยู่ยากว่ะ ทำหนังมันอยู่ยากว่ะ โดยเฉพาะทำแบบรับจ้างเขาทำนะอะไร ซึ่งเป็นอันนี้นี่คือ ระดับนั้นนะอะไร แต่หนังสารคดีที่ผมเห็นอันนี้พอดีที่เจอด้วยมัน ก็เห็นหลายคนที่ มาตรง นางเรือนั่นแหละ คือคนจำนวนหนึ่งที่เราชวนมาเนี่ยก็คือเคยเห็นเขาส่งหนังสารคดีเข้าประกวดในของมูลนิธิหนังไทย แล้วก็หายไปไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้ทำ แต่พอมาชวนทำเนี่ย เอ๊ะ ก็ติดใจก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และขณะเดียวกันเนี่ย มันรายสัปดาห์ คุณสามารถออกแบบการทำงานให้กับตัวเองได้ อย่างเมื่อกี้ที่มีใครถามว่าต้องใช้เวลาในการทำเท่าไหร่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นข้อกำหนดตายตัวเนี่ย ข้อกำหนด ของมันก็คือว่าในเวลาที่เรามีอยู่เราจะเล่า มันให้เข้มข้นได้ยังไงมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมันก็มีหลายๆที่นะอย่าง ที่เขาทำงานอย่างนี้เป็นประจำอย่างเช่นของ คุณนิรมนเมธีสกุลเขาก็ทำสารคดีเป็นเรื่องเป็นราวเพราะต้องการคนผมว่า ของทีวีบุรพาก็ต้องการคน หรือเนชั่น เขาก็เปิดแผนกสารคดีเขาขึ้นมาตอนนี้หน้าจอยังไม่มีนะแต่ว่าเขาก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ทำเรื่องใหญ่ๆ หลายเรื่องเหมือนกัน ที่ ไทย PBS ผมว่าจริงๆอย่างกรณี สำนักที่เราไปทำงานด้วยเนี่ยเขาก็อยากจะทำงานต่อคือมีเวลา คือเนื่องจากไทย PBS เขา เข้าใจว่า เขา แต่เดิมเนี่ยเขาใช้วิธีคือรายการเต็มผัง แล้วเหมือนกับเฉลี่ย ในระดับใกล้เคียงกันแต่เหมือนกับว่าตอนหลังมีนโยบายเขาก็คือว่าบางรายการเนี่ยเขาสามารถ จะทุ่มพอทุ่มเงินเยอะเนี่ยมันหมายความว่าไอ้เวลาที่ เงินที่หายไปมันก็เวลาที่หายไปด้วย อย่างสำนักเนี่ยไม่สำนักที่ผลิตรายการก็เลยเหมือนว่าถ้าเกิดอยากได้รายการ หน้าจอพร้อมให้เพราะว่าเขาไม่มีรายการจะลงไม่งั้นเขาต้องรีรัน ซึ่งรีรันมันก็จะคนดูน้อยกว่าปกติก็เหมือนกับว่าตัวสำนักเองก็อยากจะทำรายการเพิ่ม ในจากเวลาที่มันมีอยู่ แต่ก็เนื่องจากว่ามันเป็นสำนักที่ไม่ได้เป็นฝ่ายรายการที่เป็นคนถือเงินก้อนใหญ่ของสถานี มันก็จะทำข้อจำกัด ในเรื่องงบประมาณอยู่ จำนวนหนึ่งแต่ในจำนวนนั้น ผมว่า ผมก็เห็นที่คนทำที่ทำกลางเมืองอ่ะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน 60D เป็น 5D Mark III เดี๋ยวเปลี่ยน อะไรนะ โน้ตบุ๊กตัวใหม่เดี๋ยวซื้อ อุปกรณ์เพิ่มแต่นั่นก็เท่ากับว่าเขาไม่ต้องไปเช่า แสดงว่ามันก็มีชีวิตที่อยู่ได้ดีพอสมควร ก็เห็นเปลี่ยนอุปกรณ์เยอะก็เลยคิดว่าคงใช้ได้อยู่ ถ้าออกแบบการทำงานให้มันสอดคล้องกับงบประมาณที่มี
ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงฮะคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันนะเพราะว่า เวลาทำหนังก็คงจะอยากฉายกันนะฮะนอกจากไทย PBS เองแล้วเนี่ยมันมีช่องทางอื่นสำหรับการที่จะเดินนำพาหนังตัวเองไปออกอากาศ และ YouTube นะฮะ หรือฉาย
YouTube มันก็ใครก็ ทำได้อยู่แล้วแต่ผมก็คิดว่าทุกคนก็อยากอยู่ในสื่อใหญ่ใช่ไหมอยู่ แต่ มันก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะถ้าคุณต้องการจะทำหนังเพื่อจะไป อยู่ใน public จริงๆอยู่ในสาธารณะจริงๆเนี่ย ใช้ในโรงจริงๆเนี่ยโอ้โหเงื่อนไขมันเยอะมากคุยกับโรงหนังนี่ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง ง่ายในการที่จะทำให้เขาเชื่อแล้วเขาอยากจะเอาหนังเราไป เข้าโรงของเขามันต้องทำอะไรตั้งหลายอย่าง อย่างเอาง่ายๆล่าสุดเนี่ย มีน้องคนหนึ่งมา ทำหนังเรื่องไอ้ Fingering รุ่นรักพักนิ้วอะไรเนี่ย ที่เห็นเป็นชื่อนะ ตอนแรกให้เขาไปคุยกับ โรงเขาโทรมาหาแล้วก็ให้ผมช่วย ทาบทามโรงให้เราก็ติดต่อโรงให้โรงก็บอกโอเค เดี๋ยวให้น้องเขาคุยแล้วกัน น้องเขาก็ไปคุย แล้วก็ไม่รับสายติดตาชุ่มอะไรคือแบบเหมือนกับไม่ได้แน่ๆแล้วเลยแต่พอ มันเกิดข่าวขึ้นมาว่าไอ้หนังเรื่องนี้มันแรงนะอะไรเงี้ยก็โรง ก็รับโทรศัพท์แล้วก็คุยแล้วโอเคอยากจะฉายกี่โรงฉายตรงไหนยังไงมีวิธีการเนี่ยมันก็คือว่านั่นหมายความว่าเราไปคุยกับเขาแล้วจะให้เขาเชื่อเนี่ยมันยากเราต้องทำเองด้วยเพื่อให้เขาเห็นว่า ศักยภาพของงานที่เราทำ มันมี impact ที่ดึงดูดคนได้ พอสมควร คือจริงๆอย่างประสบการณ์ที่ทำเองอย่างรักจัดหนักเนี่ยที่ฉายเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าง่ายแม้ว่าเราจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับโรง ไม่ว่าจะเครือไหนก็ตามแต่ สิ่งที่เราได้จากโรงมาอย่างเช่นการ support เรื่องโรงจำนวนโรงเนี่ย ถ้าเบื้องต้นที่เขาไม่รู้จักเลยโอ้โห วันนั้นนี่คือไอ้ที่ลงไปนี่เจ๊ง แน่นอนคือ ดีไม่ดีเลิกทำ Bioscope แต่ว่า มันก็เป็นอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นอะไรนะเป็นแรงขับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรที่ หนังที่เราทำเนี่ยมันเกิด impact เพื่อที่เราจะได้พื้นที่ ในการที่เราจะเผยแพร่งานของเราออกไป เช่นเดียวกันเราคงไม่สามารถนั่งทำงานเหมือนกับทำงานส่งอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ตรวจแล้วก็จบแต่เราคงต้องทำและโน้มน้าวเขาให้เชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันสามารถที่จะดึงดูดความสนใจจากคนทั่วไปได้ คือไม่ กับโรงเนี่ยยิ่งนับวันยิ่งยากขึ้น โดยว่าโรงก็มีธงตั้งไว้ว่า นับวัน ต้องทำหนังใหญ่ ถึงจะได้ฉายถ้าไม่ใหญ่พอก็จะไม่ฉายอะไร หรือคุณจะต้องไปหาวิธีอย่างอื่นอย่างเช่นโครงการหนังที่ทำผ่านไทยเข้มแข็งเนี่ย ก็ เงื่อนไขคือหนังได้ฉายในโรง ปกติ เงื่อนไขเพื่อให้จบเงื่อนไข งั้นก็เช่าโรงวิโรจน์กัน10,000 กว่าบาทแล้ว ก็ฉายไปให้มันจบเงื่อนไขเพื่อที่จะได้เงินกลับมา ซึ่งแต่ว่าถามว่ามีคนดูไหม10,000 กว่าบาท ก็ร้อยกว่าที่นั่งซึ่งก็ไม่ได้เต็มที่ชัยชาติเนี่ยซึ่งมันก็เห็นกันว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันหนังเรา คนก็ไม่รู้จักมันคนรู้จักมัน มากพอหรือว่ากระตุ้นให้เขามากพอที่จะทำให้เขา เดินออกจากบ้านพร้อมที่จะควักกระเป๋าสตางค์จ่ายค่าตั๋วให้เราเนี่ยก็ยิ่งยากอยู่โดยเฉพาะค่าตั๋วทุกวันนี้มัน ไม่ได้ถูกด้วยใช่ไหม คือบ้านเรานี่ค่าตั๋วแพงกว่า ทุกประเทศ